ช่อฟ้าเนี่ยเป็นศิลปะยอดที่ยังความสง่างามให้อาคารนั้นๆจบสมบูรณ์ งามสมบูรณ์ เป็นความพร้อมเป็นความเต็ม
หลวงพ่อครับทำไมเราต้องยกช่อฟ้าบนหลังคาโบสถ์ครับ
ช่อฟ้าไม่ใช่มีเฉพาะโบสถ์นะทรงไทยสถาปัตยกรรมไทยมีช่อฟ้าหลายหลายหลังกุฏิสงฆ์ก็ได้ หอระฆังก็ได้ศาลาการประเรียนอะไรก็มันเป็นศิลปกรรมของไทยที่ถามว่าทำไมต้องยกก็มีความเชื่อว่าช่อฟ้าเนี่ยตัวแทนแห่งความดีเป็นตัวแทนสวรรค์หกชั้นแล้วก็มีเรื่องที่อยู่ในธรรมบทในคัมภีร์ทางพุทธศาสนา
ครับ ครับ
กล่าวถึงพระนางสุธรรมาซึ่งเคยเกิดเป็นภรรยาของมคามานพสมัยเป็นมนุษย์ต่อมามคามานพนั้นสร้างศาลาที่พักหลังหนึ่งก็ไม่ต้องการให้สตรีเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วยในการทำงานชิ้นนี้แต่ว่าสตรีก็มีปัญญาก็ได้หาไม้ที่ทำช่อฟ้าเนี่ยเก็บรักษาไว้เป็นปีเมื่อจะถึงคราวฉลองนายช่างซึ่งภาษาทางโลกคือหัวกันกับนางสุธรรมาแล้ว
ครับ
ว่าโอ้ท่านถ้าไม่มีช่อฟ้าในงานไม่เสร็จนะปิดงานไม่ได้มคามานพซึ่งต่อมาเป็นพระอินทร์เนี่ย
ครับ
ก็ให้นายช่างไปหานายช่างบอกหาไม่ทันหรอกไม้สดทำไม่ได้ต้องไม้แห้ง
โอ้
งั้นไปหาซื้อมาก็ไปเจอในเรือนนางสุธรรมา ซึ่งรู้กันก่อนแล้วก็ไปขอซื้อนางบอกว่าไม่ขายแต่จะให้ฟรีถ้าให้ติดนะมคามานพบอกจะไม่ให้สตรีร่วมทางนายช่างบอกว่านายในโลกมนุษย์นี่ที่จะไม่ให้สตรีร่วมนะยกเว้นพรหมโลกเท่านั้นที่จะไม่มีสตรีห้ามไม่ได้หรอกแล้วงานก็จะล่าช้า
ครับ
รับเถอะนางก็มอบช่อฟ้าไปไม่มอบเปล่านะนางสลักชื่อเรียบร้อยในช่อฟ้าชื่อว่าศาลาสุธรรมา
โอ้โห
ขึ้นติดปุ๊บคนไปคนมาแหงนมองชื่อว่าศาลาสุธรรมา
อืม
ตกลงมคามานพพร้อมด้วยเพื่อนสามสิบสามคนที่จะไม่ให้ผู้หญิงร่วมไม่มีชื่อเลยในศาลา ทีนี้พอสิ้นชีวิตลงพระพุทธเจ้าตรัสว่ามคามานพได้เกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์
โอ้
นางสุธรรมาก็ไปเกิดด้วยเป็นมเหสีพระอินทร์แล้วก็เกิดวิมานเป็นที่ประชุมของทวยเทพทั้งหลายชื่อว่า สุธรรมาเทวสภาปัจจุบันก็ยังยังอยู่
ครับ
เป็นที่ประชุมของทวยเทพเทวดาทั้งหลายคือทุกชั้นหกชั้นต้องลงมาประชุมที่นี่ชื่อว่าสุธรรมาอันนี้เป็นเรื่องในในในคัมภีร์ทางศาสนาแต่ถ้าพูดตามหลักแล้วเนี่ยช่อฟ้าเนี่ยเป็นศิลปะยอดที่ยังความสง่างามให้อาคารนั้นๆจบสมบูรณ์
ครับ
งามสมบูรณ์ เป็นความพร้อมเป็นความเต็ม
คือสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดโบสถ์เนี่ยไม่มีช่อฟ้านี่คือยังไม่สมบูรณ์
ยังไม่สมบูรณ์ยกเว้นว่าสร้างศิลปะอื่นนะ
ครับ
สร้างศิลปะอื่นที่ไม่มีช่อฟ้าแต่ถ้าสร้างศิลปะช่อฟ้าแล้วไม่มีช่อฟ้าไปสวมก็จะด้วนอยู่อย่างนั้นนะ
ครับ อืม
ก็จะเป็นงานไม่เสร็จสมบูรณ์
แล้วจำเป็นไหมหลวงพ่อว่าคืออุโบสถเนี่ยถ้าเกิดว่าสร้างมาเสร็จปุ๊บเนี่ยยังไม่ยกช่อฟ้าก็ได้
ส่วนมากก็จะยกไปบางช่อที่ที่บริบทสมมติมีสิบมีเก้ามีแปดก็แล้วแต่นะ
ครับ
ก็จะเหลือไว้ช่อหนึ่งรอสิริมงคลอาจจะขอกราบบังคมทูลเพื่อความเป็นมงคลสูงสุด
ครับ
นิมนต์พระเถระผู้ใหญ่ เชิญบุคคลผู้มีชื่อเสียงเพื่อมาประกอบพิธีนั้นๆก็ล้วนแล้วแต่มุ่งหวังซึ่งมงคล
ครับ
มุ่งหวังซึ่งความเจริญให้เกิดกับอารามนั้นๆเจริญพร
อืมเข้าใจแล้วหลวงพ่อ ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก